สวัสดีเช้าวันฝนตกนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแร Channel กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ฝนตกเราไปไหนไม่ได้เราก็จะหากับข้าวที่มีอยู่รอบตัวเรานะคะเพื่อนๆ ที่บ้านเราค่ะมีอะไรก็กินอันนั้นค่ะ อันนี้จะมาเก็บดอกแคไปลวกนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นต้นแคเตี้ยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องให้ดู นี่นะคะ แคเตี้ย เตี้ยแต่ว่าได้เอาไม้ ได้ได้ใช้ไม้อยู่นะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ฝนลินลินตอนนี้ฝนก็ยังลินลินอยู่นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ออกไปนะคะ เราจะทำกับข้าวที่มีอยู่รอบบ้านของเรานะคะ มีผักมีปลากระป๋องนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปทำน้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะเพื่อนๆ มีใครเคยทำบ้างคะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บผักกันก่อน เดี๋ยวน้องจะไปสอนวิธีทำน้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ สำหรับคนที่อยากกินอาหารแปลกๆ <laughs> นี่ค่ะ จะเต็มถุงแล้ว ต้นแคของเราก็จะมีหลายต้นนะคะเพื่อนๆ มีเยอะเลยค่ะ แคเตี้ยปลูกไว้อ้อมบ้านนะคะ เยอะแยะเลย
หักหักหัก
ตอนนี้ก็กินไม่ทันแล้วค่ะ
กินไปอุ้ยหักหักหัก
หักหมด กินไม่ทันแล้วตอนนี้ อ่ะ วิถีชีวิตของคนบ้านๆอย่างเรานะคะ บ้านนอก บ้านนอกบ้านนา หัก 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 นี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปตำน้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบหลักของเรานะคะเพื่อนๆ น้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีพริกสดกระเทียมนะคะ มีผงนัว มีปลากระป๋อง ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ อันดับแรกเราก็นำพริกกระเทียมนะคะ เอาไปตำก่อนค่ะเพื่อนๆ เป็นสูตรที่ไม่มีใครทำแน่นอนค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็โขลกลงไปให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบ ใครชอบเผ็ด ใครไม่เผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องของเราลงไป นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆ บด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 นะคะ บดลงไปเลย บดให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ พอเราตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลากระป๋องที่เราผัดไว้นะคะ นี่นะคะ ที่เราผัดไว้ว่าซั่น ที่เราตำไว้นะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลย เอาไปผัดกับน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ขูดเอาให้หมดนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้เขาเรียกว่า น้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ เราก็ผัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ แล้วก็ผัดไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ ผงนัวลงไปนะคะ นี่นะคะ ใคร ชอบ นัวๆแล้วใส่ลงไปเยอะๆค่ะ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มี น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ น้ำปลาค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ผัด ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเรา ถ้าเราชอบข้นๆเราไม่ต้องเติมน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ผัดไปแล้วก็ ชิมรสตามต้องการเลยค่ะ อันนี้น้องจะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบใส่น้ำตาลนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เขาก็เดือดแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ กินกับผักลวกนะคะ วันนี้น้องจะลวกดอกแคนะคะ กินกับน้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูน้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ นี่นะคะเราก็จะทานกับผักลวกนะคะ ดอกแคลวกนะคะ แล้วก็ นี่ไข่ดาวค่ะ เมนูวันฝนตกของเรานะคะ เพื่อนๆทานง่ายๆนะคะ นี่นะคะ มาค่ะแซ่บๆกับน้องนะคะ ขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ